ดูแล้วมันก็น่ารักดีนะ คนไทยเนี่ยทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ออกมาเดินข้างนอกค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็มีเค้ก เค้กเต็มเลย ที่มันหวาน กินของหวานเยอะแล้วมัน มันเหมือนกับมันติดคออะแล้วมันเลี่ยนๆ ก็เลยไปทานอาหารล้างคอ ก็โอเคเลยค่ะ เลยออกมาเดินข้างนอก เพราะว่าเขานั่งคุยกัน แล้วแม่เพนก็เป็นคนไทยคนเดียว ก็ไม่รู้จะคุยกับใครคุยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่สนิทไม่เหมือนคนไทยด้วยกัน <laughs> คนเยอะโต๊ะยาวเลย ถ้าถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ ก็เลยออกมาเดินเล่นค่ะยืดเส้นยืดสาย เพราะว่าเอ่ออยู่ข้างในก็คุยกันเฉยๆแล้วเราไม่รู้จักกัน ก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักหนา และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ใช่คนไทยด้วยกันเนาะอืม แล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็มีหลายประเทศนะคะ มีทั้งคนนอร์เวย์คนสวีเดนคนประเทศอื่นด้วย เออคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาอยู่ประเทศอื่นเขาบอกประเทศอยู่แต่ว่าไม่เป็นจะไม่ได้นะฮะมันแปลกมากเลยนะอ่าพ่อของคนที่ฉลองวันเกิดนะคะกับแม่เขาอะเขาก็ยังมาด้วยกันนั่งโต๊ะเดียวกันคุยกันนะคะ พ่อเขาอะมีผู้หญิงใหม่ มีผู้หญิงใหม่ แล้วก็เดินด้วยกันกับเมีย เมียเก่าพ่อของเด็กอะพ่อของเด็ก พ่อของเด็กกับแม่ของเด็กเดินด้วยกันเป็นเพื่อนกัน แต่เอ่อผู้ชายเขาก็มีผู้หญิงใหม่ แต่เขาก็ไม่ถือกันเนาะเขาเป็นเพื่อนกัน ลูกก็โตแล้วสี่สิบเอ่อแล้วแล้วก็คนเล็กเขาก็เอ่อเกือบจะสี่สิบแล้วค่ะ <laughs> แต่เขาดูแลกันดีนะเขาไม่ทิ้งกัน แล้วก็ไม่งอนกันด้วยเอ่อเมียใหม่กับเมียเก่าคุยกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ไปด้วยกัน แล้วก็ไปฉลองวันเกิด หรือว่าวันชาติหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับงานเอ่อต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีพ่อกับแม่ แล้วก็เมียใหม่ ไปงานเดียวกัน คนนอร์เวย์เนี่ย เวลาเขาเลิกกันแล้วนะเขาก็เป็นเพื่อนกัน ใครอยากจะมีผัวใหม่ หรืออยากจะมีเมียใหม่ไม่เป็นไรเลิกกันแล้วก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เอ่อเลือกผัวใหม่ได้เมียใหม่ได้ แต่ว่าเวลามีงานมีการเกี่ยวกับลูกกับเต้า ลูกก็คือส่วนกลาง ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งพ่อทั้งแม่ ดูแล้วมันก็น่ารักดีนะ คนไทยเนี่ยทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าอ่าแต่ว่าแม่เขาน่ะเขาไม่มีแฟนใหม่หรอก แต่ว่าพ่อเขาอะเขามีผู้หญิงใหม่ แล้วผู้หญิงใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็เมียก็อยู่ผัวก็อยู่ผู้หญิงใหม่ก็อยู่ ส่วนแม่นั้นเขาไม่มีใคร เขาก็มาคนเดียว มันแปลกนะ เนี่ยเขาเขาเรียกว่าอ่าไม่ไม่ถือกัน ถ้าเลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็ไม่งอนกันด้วย <laughs> คนไทยเนี่ยถ้าเลิกกันแล้วก็ส่วนมากก็จะงอนกันเกลียดกันหรือเป็นศัตรูกัน หรือว่าเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย เวลาฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่ หรือว่าฝ่ายชายไปมีแฟนใหม่ แล้วก็จะเข้ากันไม่ได้ จะมาด้วยกันไม่ได้อย่างนี้ มางานเดียวกันไม่ได้ อันนี้เป็นการดีเลยนะคะทุกคน เอ๊ะนี่มันแสงอะไรมันแสงแปลกมากเลย แสงมันเข้ามาในโทรศัพท์เห็นไหมคะ <laughs> เออ มันแปลกเนี่ย แสงสะท้อน เออ เก็บแสงไว้ มันแปลกดี อืม เนี่ยค่ะมาไล่ฟังออกมาข้างนอก เขาก็คุยกันละค่ะ คนภาษา เอ่อ คนนอร์เวย์คุยกันภาษาเดียวกัน แล้วก็หลายภาษา มารวมกันก็คุยภาษาใครภาษามัน แต่เขาก็รู้เรื่องกัน อย่างประเทศสวีเดนเดนมาร์ก นอร์เวย์อะไรเงี้ย คุยภาษาใครภาษามันนะ แต่เขารู้เรื่องกัน ส่วนประเทศไทยแปลกมากเลย คือคือเอ่อคนอีสาน ก็เจอคนไทยก็พูดไทย แล้วก็คนไทยเจอคนอีสานก็ไม่พูดอีสานนะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่เป็นไรที่เนี่ยนะเขาพูด เขาพูดภาษาใครภาษามัน เขาไม่เปลี่ยนภาษานะ ไม่เหมือนเมืองไทย คนไทยพูดภาษาไทย คนอีสานพูดภาษาอีสานไม่ใช่อย่างนั้น คนอีสานจะต้องพูดไทยด้วยอืมเพราะว่าคนอีสานนะพูดไทยเป็นพูดอีสานเป็น แต่คนไทยอ่ะพูดอีสานไม่ค่อยเป็น ก็ ก็ต้องพูดภาษาไทยกับคนอีสาน แล้วคนอีสานก็ต้องพูดไทยกับอ่าพูดไทยกับคนกรุงเทพหรือว่าคนที่พูดไทยค่ะ มันแปลก แต่เนี่ยข้ามประเทศแท้ๆนะ คนละประเทศเขายังคุยภาษาใครภาษามัน แต่เขาเข้าใจกันได้ มันดีหลายอย่างนะ ประเทศอื่นเนี่ยมันมันมันดีหลายอย่าง เขาเข้าใจกันแม่เพ็ญเนี่ยเป็นคนเป็นคนอีสานแท้ๆนะฟังภาษาลาวหรือว่าภาษาอีสานเนี่ย ถ้าเจอสำเนียงผิดแปลกหรือแปลกใหม่ หรือหรือคำแปลกๆเนี่ยแม่เพ็ญก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าคุยอีสานก็ไม่คล่อง พูดไทยก็ไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ก็ปนปนกัน โอเคทั้งภาษาไทยภาษาอีสานปนกันได้ <laughs> มันแปลกมากเลยนะ เพราะว่าไม่เป็นเป็นคนที่หัวไม่ไว เออ ก็เข้าใจมั่ง ไม่เข้าใจมั่ง แต่คนนอร์เวย์นี่เก่งมากเลย เก่งมาก ภาษา ของตัวเอง แล้วก็คนสวีเดน เดนมาร์กพูดภาษาของใครของมัน ไม่มีการคล้อยตามภาษาอื่นหรือประเทศอื่น แต่เขาเข้าใจกัน <laughs> แปลกมาก นี่ค่ะแม่เพ็ญก็ออกมาเดินเล่น แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในเรื่องภาษาเรื่องประเพณีไทยกับประเพณี ของฝรั่งนะคะเขาเลิกกันเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ คุยกันอยู่ เป็นพ่อเป็นแม่ เวลาเลิกกันแล้วเนี่ย พ่อก็มีเมียใหม่ได้ แม่ก็มีผัวใหม่ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่มีก็ไม่เป็นไร คือเขาไม่ไม่แคร์กัน เขาไม่แคร์กันแล้วเขาก็ เอ่อยังเป็นเพื่อนกันอะเลิกกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันใครอยากจะมีเมียใหม่ผัวใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่งอนกันนะ ดีมากเลย เนี่ยแม่เพ็ญก็เดินกลับมาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงหัวเราะกัน คนเยอะค่ะ แต่ว่าถ่ายไม่ได้ อีกหน่อยก็เปิดเพลงเปิดอะไรกัน ก็ไม่รู้นะ คิดว่าคิดว่า เพราะว่างานมันเกิดทั้งที เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็มาเล่า บรรยายให้ฟังนิดๆหน่อยๆ เรื่องประเพณีไทยกับประเพณี ฝรั่งมันต่างกัน พูดถึงมันดีนะที่เขาไม่งอนกัน คนไทยนี่งอนกัน <laughs> เปรียบเทียบให้ฟังคนไทยงอนกัน ส่วนฝรั่งเนี่ยเขามีอิสระ อิสระของใครของมัน เนาะ ผู้หญิงไทยเจ้าแง่แสนงอน แล้วก็ให้แล้วก็ให้ผู้ชายตามง้อ ถ้าไป เจ้าแง่แสนงอนกับฝรั่งเนี่ยไปเลยเขาไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ มีอะไรก็บอกอะไรเงี้ย มีอะไรก็บอกตรงๆ <laughs> เห็นแล้วมันแปลกมากเลยนะ พ่อกับแม่นั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วก็มีแฟนใหม่ของผู้ชาย แล้วก็ลูกเขา เออ แล้วเขาก็ไม่ทิ้งกันนะ ดีมาก ดูแลกันดีค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญก็มาเล่าให้ฟัง เล่าสู่กันฟัง นิดหน่อย ยามออกมา ข้างนอก มาเดินข้างนอกแก้เหงา <laughs> มีเพื่อนๆเป็นเพื่อนแก้เหงา โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งติดตามชมด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ